โลมามานี่ เรามีอะไรให้ดูโลมาจะเซอร์ไพรส์มาก พร้อมยัง ปิดตาก่อนนะ ปิดตาก่อน ห้ามห้ามเปิดตานะ ให้จับดูก่อนมันคืออะไรอย่าเพิ่งลืมตา ให้จับดูก่อน
กระเป๋า
ไม่ใช่
ฮะ
ลืมตา มันคืออะไร
มันไว้ใช่
เริ่ม
วันนี้ผมจะมารีวิวเยลลี่ของพี่ ajumma
Wow.
เยลลี่ข้างในจะเป็นประมาณนี้
นี่
เดี๋ยวเรามาจะสุ่มให้ดูนะครับทุกคน
โอเค เริ่มเลย ได้ตัวอะไร
เรามาได้ตัวเองครับทุกคน
นี่ทุกคนเอามาดู
อ้าว
อร่อยไหม
โคตรเยี่ยม
เห็นเขาบอกว่าปลาโลมามันหายากใช่ไหมโลมา
ใช่
โลมาได้ตัวสีเขียว งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันบ้าง มามีละเจอละหมวก นี่ทุกคนมาลองแกะกัน โป๊ะ
กินได้เลย
กินเลย เฮ้ย เอาจริงดิ ได้ปลาโลมา เด้อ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 
หน้าจอแตก
ได้ปลาโลมาอีกแล้ว โลมาได้ปลาโลมาอีกแล้วทุกคนดู ลองชิมกัน เฮ้ย ตัวการ์ตูนก็อร่อยนะ
มาสุ่มกัน
ว้าว ได้ตัวอะไรจะบอกนะปลาโลมาอีกแล้วอ่ะ
เต่า
จริงเหรอ
Wow.
ใช่ทุกคนต่อน่ารักมากเลย อันนี้เป็นหัว กระดองแล้วขา น่ารักมากเลยเอาไปกิน เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มสีเหลืองกันทุกคน สุ่มสีเหลือง ปิ๊บ เรากันสุ่มได้
เรามาชอบกินไอ้ที่มันเป็นสีชมพูเพราะว่าสีชมพูอันนี้สีชมพูข้างในค่ะมันอร่อยครับทุกคน อร่อยทุกรสเลย
นี่เราจะมาลองชิม
แต่ว่า
พร้อมกัน
มาแกะกันเลย
จะสุ่มได้ตัวอะไร
เต่า
เอาอีกแล้ว <laughs> กินพร้อมกันเลยลงมา อ้าว
โอ้มันเล็กกึกกึยมันเล็กกึกกึยมันเล็กกึกกึยเพียง
เฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ทุกคนไปเรามาสามตัว โอ้
สองตัว
สี่ตัว อันนี้เต่าทั้งคู่ เป็นฝาแฝดกันเหรอ กินเลย
อ้าว กินสีเหลืองก่อน กินเปลือกมันก่อนนะทุกคน
ปลาโลมา
โอ้ยกินเปลือกก่อน กินเปลือกก่อน
โอเค กินเปลือกก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัวข้างใน นี่เป็นตัวอะไรเรามากินตัวเองทำไมอ่ะ เรามากินตัวเอง
ตัวนึงอยู่นี่ เต็มสิบเรามาให้หนึ่งร้อยเลยว้าว
จริงเหรอ
จริง
ว้าว อร่อยจนต้องกินซองเลย ไม่ใช่แล้วกินไม่ได้
โอป้าแอนอาจูมาบีมอ
Oppa and ajumma มีมอ โฟร์ดี
โปรตีเยลลี่จุ่ม
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ บ๊ายบาย
เย้กินอร่อยมาก กินอร่อยมาก ไปเลย ไปลองกินกันเลยนะ บายบาย